สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มาบำรุงดอกลำไยอีกเช่นเคยนะครับ ต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับที่ผมเกริ่นไว้นะครับ สามตัวนะครับที่ผมพูดไว้เมื่อวานก็คือจะมีท็อปเอ็นมีโบโลแคลแล้วก็เมกาซิงค์นะครับ ที่ผมจะใช้บำรุง แต่ทีนี้นะครับ โซนที่ผม จะทำการบำรุงเนี่ยเป็นโซนที่สองนะครับของสวน ทำสารตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ วันนี้นะครับปัจจุบันวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะครับ ก็ได้ เวลาครบ สามสิบ วันนะครับ สามสิบ สามสิบเอ็ด วันเนาะ ทีนี้เนี่ยการบำรุง มันก็จะ save cost ไปประมาณสองคอร์สนะครับ เพราะปกติแล้วหลังทำสารเนี่ยเปิดตาดอกสองครั้ง ใช้สองตัวบวกในการ คุมใบนะครับสองครั้งนะครับ ทีนี้ โซนเนี้ย เป็นการเปิดตาดอกนะครับครั้งเดียวนะครับ แล้วก็คุมใบครั้งเดียวนะครับ save cost ไปสองครั้ง ทีนี้ดอกมันก็ออกมาชัดเจนนะครับ ผมก็จะบวกตัวปุ๋ยปุ๋ยโกแม็ก นะครับ เป็นปุ๋ยสีฟ้าสูตร สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด ไปด้วยนะครับ หนึ่งกิโลต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตร ทีนี้เนี่ยสรุปแล้วก็คือจะมีอยู่สี่ตัวนะครับ สี่ตัวมี อ่าท็อปเอ็นนะครับ แล้วก็เมกาซิง แล้วก็มีโบโลแคล แล้วก็ปุ๋ยโกแม็กนะครับ นะจะใส่ทั้งหมดสี่ตัวในการบำรุงนะ ก่อนอื่นที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ สารเสริมประสิทธิภาพนะครับเกรดกรีน และอย่าลืมใส่ยาฆ่าแมลงเข้าไปด้วย ทีนี้อัตราการใช้นะครับ ตัวนี้เราก็จะเสริมเข้ามาเพื่อเพื่อที่จะให้ดอกมันอ้วนนะครับ มันสมบูรณ์ขึ้นนะครับ เป็นธาตุอาหารหลัก นะ เพื่อส่งเสริมดอกให้เขาดอกดอกให้เขาอ้วนนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นโบโลแคลนี่โบโลแคล ก็จะทำให้ดอกเขาแข็งแรงนะครับเนี่ยดอกแข็งแรง นะอัตราการใช้นะครับ ช่วงบำรุงดอกผมจะใช้ห้าขีดนะครับต่อน้ำพันลิตรนะส่วนเมกาซิงนะครับเมกาซิงผมก็จะใช้สามขีดนะครับต่อน้ำพันลิตร นะส่วนท็อปเอ็นตัวนี้เป็น สามสิบศูนย์ศูนย์นะครับเป็น ธาตุ ไนโตรเจนที่ค่อยๆปลดปล่อยนะครับเพื่อที่จะให้ ลำไยนะครับดอกลำไยต้นลำไยเรากินกินไปเรื่อยๆนะครับไม่กินทีเดียวหมดค่อยๆกินไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็จะใส่อยู่ที่หนึ่งลิตรนะครับต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตร โอเคเดี๋ยวเรามานะตวง ลงถังกันเลยนะครับ นะเกตกินผมก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยซีซีนะครับ นะถ้าเป็นถังสองร้อยลิตรนะครับก็จะใช้ยี่สิบนะครับ ยี่สิบซีซี อ่า ใส่ไปก่อนเลย นะครับ ต่อมานะปุ๋ย โกแม็ก สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ดตัวนี้ก็บำรุงดอกนะครับ ให้ดอกเขาอ้วนดอกใหญ่ ใส่ไปเลยหนึ่งกิโล เมกาซิง สามขีด เก่าเหลืออยู่นะครับ รู้สึกมันจะเป็นฝุ่นนะ ขออนุญาตใส่แมสนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับการผสม ผมจะเอาตัวที่เป็นผงลงไปก่อนนะครับ ตัวที่เป็นผง นะ เช่นพวกแคลเซียมโบรอนเมกาซิงค์หรือว่าปุ๋ยเกล็ดนะครับปุ๋ยโกแม็ก ต่อมาท็อปเอ็น ท็อปเอ็นใส่ไปหนึ่งลิตรนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมใส่ นะใส่ ยาฆ่าแมลงเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปชม บรรยากาศนะครับการฉีดพ่น กันต่อเลยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศฉีดพ่นนะครับ นะผมก็ นะสร้างทรงดอกนะครับช่วงนี้ นะใช้สูตรนี้สร้างทรงดอกก็คือดอกเขาก็ เนี่ย คือออกมาประมาณนี้ครับ เราก็พยายามสร้างทรงดอก นะเพื่อให้เขามีมีก้าน ด้านข้างออกมานะครับให้ยาวขึ้น นะแล้วก็สมบูรณ์นะครับแข็งแรง นะ นะนอกจากจะทำให้ นะก้านดอกช่อดอกยาวขึ้นนะครับก็ต้องทำให้ อ้วนนะครับ ทำให้ balance นะ แต่ก็ไม่ไม่เอาแบบจนยาวเกินไปนะครับ การทำดอกยาวเกินไปอาจจะทำให้ นะติดผลยากนะครับ เพราะดอก นะครับระยะดอกเขาจะห่างกัน นะครับในแต่ละช่อ นะครับ ทรงดอก บางทีก็เริ่มออกมาประมาณนี้ครับเราก็จะ ดึงเขาออกมาด้วย นะครับ เพื่อให้ดอกเขาพัฒนา ออกมา ยาวออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็มี การสร้าง เนี่ยตาข้างตาข้างเนาะ นะให้เขายาวออกมานะครับแล้วก็ดอกสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ นะก็คือถือว่าดอกเขาก็ใกล้เคียงกันนะครับ เห็นไหม ถ้าทรงนี้เนี่ยจะเป็น จะเป็นทรงดอก ดอกสะเดานะครับเนี่ย ทรงนี้ แต่ถ้าถ้าถ้าเป็นทรงนี้นะครับทรงนี้ อ่าบ้านผมเขาเรียกดอกข่า คือเทินเทินยอดนะครับถ้าเทินยอดเนี่ยจะเป็น แบบลักษณะดอกข่า นะเนี่ยเทินยอด ดอกมันก็จะดู เล็กกว่าดอกสะเดานะครับ แต่ว่าเขา ออกมา เสมอใกล้เคียงกันนะครับ นะรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นยี่สิบเก้าเมษายนนะครับ นะสรุปนะครับก็จะมีตัวปุ๋ยโกแม็กนะครับสูตร สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด นะครับหนึ่งกิโล โบโลแคลห้าขีดเมกะซิงค์สามขีดท็อปเอ็นหนึ่งลิตร นะครับผสมน้ำ หนึ่งพัน ลิตร นะแล้วก็อย่าลืมใส่ยาฆ่าแมลงนะครับใส่ตลอดเลย นะครับก็บำรุงในช่วงนี้ นะระยะ ดอกตอนนี้ก็สามสิบวัน เราก็สังเกตดอกด้วยนะครับบางทีนับวันไม่ได้ สังเกต ดอก บางทีดอกเขาพัฒนาช้าพัฒนาเร็วนะครับก็ปรับ สูตรดีไซน์สูตร ตาม พัฒนาการเขานะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมขอลาไปกับภาพบรรยากาศการฉีดพ่นนะครับ สวัสดีครับ